สวัสดีเพื่อนๆผมพีเดี๋ยวรู้เลยวันนี้มาพบกับเมนูอาหารเช้าที่น่ากินจากทั่วโลกกันดีกว่าเพราะมื้อเช้าสําคัญที่สุดเนาะมาเริ่มกันที่อาหารเช้าแบบที่เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนกันเนาะเริ่มกับประเทศที่1นนะครับอาหารเช้าอังกฤษมันก็จะมีขนมปังปิ้งไส้กรอกเบคอนไข่เห็ดแฮชบราวน์แล้วก็ถั่วขาวในซอสอะไรสักอย่างแหละเนาะจัดเต็มแต่เช้าแบบนี้เป็นพีคงกินแล้วหลับแน่ๆเลยถัดมาก็ประเทศที่2นะครับ อาหารเช้าอเมริกันอันนี้ก็จะเห็นกันบ่อยๆเลยในหนังในซีรีส์เนาะขนมปังกับแยมหรือเนยหรือจะเป็นแพนเค้กกับวาฟเฟิลที่ราดด้วยไซรัปและจะเพิ่มบูเบอรี่ไว้ด้านบนนะครับบางครั้งพวกเขา,าจะทานกับเบคอนบางๆด้วยเนาะอืมแพนเค้กหรือวาฟเฟิลไซรัปกินวันวันแต่เช้าเติมพลังก็คงจะมีความสุขไม่ใช่น้อยเลยประเทศที่3นะครับอาหารเช้าของฝรั่งเศสมันค่อนข้างเรียบง่ายมีเพียงแค่ชากาแฟหรือช็อกโกแลตอุ่น ทานคู่กับขนมปังทานเนยไม่ก็นี่เลยครับพวกขนมปังต่างๆอย่างเช่นครัวซองฟรนชโทสฟรนชเค้ ad, Cape, กับอัลมอนด์แล้วก็เนยหรือจะราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็ครีมนะและมีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เห็นแล้วน่ากินมากๆเลยนะครับชื่อเมนูว่าครอกมาดัมกับครอกเมอร์เซียร์ซึ่งก็คือแซนวิชแฮมชีสในแบบสไตล์ฝรั่งเศสแม่น่ากินไม่น้อยเลยเรืที่4นะครับอาหารเช้าของญี่ปุ่นเนาะ ในประเทศที่ญี่ปุ่นนั้นอาหารเช้าจะแบ่งไป็นงประเภทด้วยกันก็คืออาหารเช้าแบบสไตล์ดั้งเดิมก็จะมีแบบข้าวปลาซุปมิโซะถั่วนัตโตะสาไลโนลิและจะมีผักเครื่องเคียงอื่นๆนะครับอย่างเช่นผักดองอะไรเงี้ยเนาะมันก็ดีต่อสุขภาพในยามเช้าซะเหลือเกินในขณะที่อีกแบบหนึ่งนะครับก็คืออาหารเช้าแบบตะวันตกจะเน้นขนมปังปิง้งไข่ดาวไส้กรอกแฮมกาแฟแล้วก็อาจจะมีสลัดมันฝรั่งประเทศที่5นะครับอาหารเช้าของอินเดีย ซึ่งของอินเดียนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปตามภูมิภาคนะอย่างอันนี้เลยครับอิตาลีมันจะเป็นแป้งก้อนสีขาวๆนะครับนิยมทานคู่กับซุดนี้ซึ่งเป็นน้ำราดที่ทำรรมาจากน้ำมะพร้าวบางทีก็กินกับแพนเค้กเนื้อหนาใส่ผักที่เรียกว่าอุตตปัมและก็ยังมีปราตะเป็นแผ่นแป้งเจลาตีแผ่นหนาที่ทอดในน้ำมันและอย่างที่น่ากินเหมือนกันเนาะก็คือโดซานะครับที่ดูคล้ายโตเกียวบ้านเราอะนะ ถ้ากินโดซาตอนเช้าก็คงจะเบาท้องดีเนาะแต่ก็ไม่รู้จะอิ่มไหมนะครับถัดมาประเทศที่6อาหารเช้าของปากีสถานซึ่งจะมีเมนูคล้ายของอินเดียอยู่เนาะในมื้อเช้าเช้าก็อาจจะกินฮาลูร拉ธานิฮารีที่เป็นแกงกะหรี่เนื้อที่ทานคู่กับแป้งนานนะครับหรือแผ่นแป้งโรตีหรือไม่ก็กินกับนี่เลยครับฮัลวาปุลีหรือแกงกะหรี่รสหวานเอ๊ะมันต่าง,งกับอาหารอินเดียล้เนี่ยอ้าวล่ะครับ ประเทศที่7อ่านเช้าของแคนาดามันก็จะมีแบ่งตามภูมิภาคอีกแล้วเนาะอย่างเช่นแพนเค้กถัวไข่ไส้กรอกและเคลตันและก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมเปิลไซรับแต่บางภูมิภาคนะครับก็กินอาหารเบาๆอย่างบลูเบอร์รี่กาโนล่าอ๋อและมีอีกเมนูหนึ่งน,นะครับที่น่ากินไม่น้อยเลยมันก็คือพรีมิลเบคอนแซนวิชที่ใช้พรีมิลเบคอนหรือเบคอนของชาวแคนาดามาทำนะครับอืเห็นก็น่ากินดีเนาะ ไม่รู้รสชาติพรีมิวเบคอนจะเป็นยังไงนะครับมาประเทศที่8ปนะครับประเทศอิตาลีไม่ใช่ว่าพวกเขาจะกินพิซ,ซ่าหรือพวกสปาเก็ตตี้มาารัรกะโรนีอะไรเป็นมื้อเช้ากันเนาะเพราะเขากินแค่คาปูชิโน่ร้อนกับโครซองนะครับหรือขนมปังสักแผ่น2แผ่นนั้นน,น,นะเอ๊แล้วมันจะอยู่ท้องไม่ละเนี่ยแล้วก็ประเทศที่9นะครับผมจะขอคั้นด้วยประเทศเลบานอนนะเพราะที่นี่นะครับเขากินอาหารเช้าที่คล้ายกับพิซ,ซ่าเลยนะเห็นไหมละครับอิตาลีไม่กินนะครับเลบานอนเลยมาทําพิซ่า อ่ะไม่ใช่ละมันเรียกว่ามานากิชนะครับเป็นแผ่นแป้งอบที่เพิ่มรสชาติด้วยซอสสตาร์ที่เป็นสมุนไพรชีสและมะเขือเทศเห็นไหมครับบางลูกก็เหมือนพิซซ่าเลยทีเดียวแต่ว่านะมานากิชก็จะมีหลายแบบอีกเนาะประเทศที่10นะครับอิสราเอลที่นี่เขามีอาหารเช้ายอดนิยมนะครับที่มีชื่อว่าชักชูกะที่มีส่วนผสมของซอสมะเขือเทศไข่ดาวน้ำน้ำมันมะกอกพริกหัวหอมกระเทียม และปรุงรสด้วยยี่หร่าปาปริกา้าพริกป่นและจันเทศโอ้โหทานเข้าไปแล้วนะครับในตอนเช้าคงจะสดชื่นเนาะก,กับมะเขือเทศและก็สมุนไพรเข้าสู่ประเทศที่11็กันเลยนะครับอาหารเช้าของเยอรมันก็จะมีไส้กรอกเยอรมันแบบพื้นเมืองจะเป็นไส้กรอกที่มีส่วนผสมของตับอยู่มากหรือไม่ก็แฮมนอกจากนั้นนะครับก็จะทานชีสและขนมปังอบต่างๆด้วยเนาะบางทีก็จะกินไข่ดาวหรือไข่ต้มไปพร้อมกับพริกไทยและก็เกลือครับ ส่วนประเทศที่12นะครับประเทศจีนเอาจริงๆนะครับผีเคยได้ยินว่าที่จีนเนี่ยก็กินเหมือนบ้านเราเลยนะไม่ใช่ว่าจะกินแต่ติ่มซำเป็นอาหารเช้าเนาะเพราะเขาจะกินหลากหลายมากๆนะครับก็อย่างเช่นปลาตั้งโกกับน้ำเต้าหู้ซาลาเปาเกี๊ยวน้ำโจก๊กก๋วยเตี๋ยวและนี่ครับที่ดูน่ากินมากเรียกว่าเจียนปิ่งหรือเครปสไตล์จีนเนาะเกือบลืมเมนูนี้เลยครับขนมปังอบโอ่งนะครับเรียกว่าซาวปิ่งและสุดท้ายที่น่าลิ้มลองมา,มากๆเลยนะครับ บ้านเราก็จะมีหมูปิ้งในตอนเ,เช้าใช่นไหมของจีนนะครับนี่เลยแพะเสียบมาย่างครับเรียกว่าหยางโลชวนและเขาก็จะโรยเครื่องเทศไว้ด้วยเนาะแม่ตอนอย่างนี่กินจะเป็นยังไงกันเนี่ยน้ำลายไหลเลยนะประเทศที่13นะครับอาหารเช้าของโคลัมเบียซึ่งจะมีเมนูอาลีปานะครับซึ่งมีบางแหล่งข้อมูลนะครับเคลมไว้ว่าเป็นอาหารเช้าที่ดีที่สุดในโลกเนาะและตรงนี้เองนะครับพีก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันดีที่สุดในโลกนะแต่เอ๊ะมันจะดีที่สุดยังไงกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบไม่มากหรือเปล่าหรือมันสามารถใส่อะไรก็ได้หรอเอ๊ะชักจะงงนะครับพอดูดูแล้วก็ขึ้นอยู่บว่าคุณจะกินกับอะไรนั่นเองน่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าสิ่งที่คุณใส่ไปก็คือสิ่งที่คุณชอบที่สุดละมัง้งอืมมันก็ดูมากกินเหมือนกันเนาะเห็นแล้วก็อยากลองกินหลายแบบเลยนั่นน่ะต่อไปนะครับประเทศที่14นะครับอาหารเช้านาอียิปต์ก็มีหลายอย่างอยู่นะอย่างเตาะมียาหรือเรียกว่า อียิป i a เชียนฟลาเฟลที่เขาบอกว่าถ้าไม่กินนะครับก็เหมือนมาไม่ถึงประเทศอียิปต์มันก็คือผักบดชุบแป้งทอดที่กินคู่กับขนมปังกระเต๋อเนาะแล้วก็จะมีซอสนะครับอยู่ข้างในเอาจริงๆมันก็จะมีไส้แบบต่างๆด้วยนะครับและนี่เลยครับอันนี้นะเรียกว่าฟูมาเดเมสนะครับหรืออ g y ิ t ต a เ s ียนสตูนะครับเป็นสตูที่ใช้ถั่วฟาวาเป็นหลักเนาะซึ่งถั่วฟาวานี้นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายถั่วปักอ้าบ้านเรานั่นแหละ มันเป็นอาหารขึ้นชื่อของเขาเลยทีเดียวแล้วจเจ้าอาหารที่เป็นสตูที่ใส่ถั่วฟาว่าเนี่ยเขาจะเรียกว่าฟูทั้งหมดเลยนะหลังมนแล้วเนี่ยมันสามารถแตกแขนงได้เป็นฟูแบบต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวครับมาต่อกันที่ประเทศที่หครับอาหารเช้าในสเปนเนาะที่พีได้หาข้อมูลมานะครับเป็นถึงกับงงเลยทีเดียวเขากินอาหารถึง5มื้อเลยนะมื้อเช้านะครับจะกินตั้งแต่7จ็ดโมงถึง9ก้าโมงมื้อเบรกตอนสายจะกินตอน10บโมงครึ่งถึงเที่ยงมื้อกลางวันจะกินบ่ายสองถึงสี่โมง มือเบรกช่วงเย็นจะกินตอน5้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งและมื้อเย็นนะครับจะกินตอน3ามทุ่มถึง5้าทุ่มโอ้กินสดึกเลยและในเมื่อมันมีหลายมื้อบบนี้เนี่ยนะครับมื้อเช้าก็จะกินอะไรที่แบบเบาๆไม่เยอะแยะเนาะนิยมกินกันแค่กาแฟนมหรือน้ำผลไม้แก้วเดียวถ้าจะกินให้หนักกว่านั้นหน่อยก็จะเป็นแซนด์วิชขนมปังชูโรสหรืออะไรที่กินเบาๆได้นะแต่บางคนก็จะข้ามมื้อเช้าไปเลยแต่มีเมนูมื้อเช้าที่ขึ้นชื่อของเขานะครับเรียกว่า แผ่นคอนต o มาเตมันก็จะเป็นสไตล์ขนมปังกระเทียมอบเนาะที่ด้านบนนะครับมีมะเขือเทศหรือซอสมะเขือเทศแต่ว่าเมนูนี้นะครับมีชื่อหนึ่งเรียกว่าแผ่น阿拉卡ตาลนาโอ้โหชื่ออ่านลำบากมากครับในเมนูนี้เนี่ยบางคนก็จะโรยชีสไว้ด้านบนด้วยเนาะก็มากินคู่กับกาแฟนมหรือน้ำผลไม้นั่นแหละครับมาถึงอาหารเช้าของประเทศที่16นะครับโมร็อกลโคจะประก,กอบไปด้วยขนมปังชนิดต่างๆซึ่งพีก็อ่านชื่อไม่ออกเลยเนาะันานชื่อยากมาก แล้วก็จะกินคู่กับเครื่องเทศแยมชีสหรือว่าเนยมันก็มีหลากหลายไม่น้อยเลยนะครับแต่มันก็จะมีเมนูหนึ่งนะครับที่สุดตาพีเนาะมันก็คือเมนูไข่ทอดกับมะกอกดํานี่แหละก็งงอยู่นะว่ากินเข้ากันยังไงนะครับแต่มันก็มีอีกเมนูเนาะที่หน้าตาแปลก,ปกมันก็คือคลีเอ๊ะเลือนว่าเคลียมันก็จะเป็นสไตล์เนื้อสัตว์นะครับที่ทําเป็นเส้นๆ้นแล้วตากแดดเอาไว้หมักด้วยเครื่องเทศที่มักกินคู่กับไข่นะ พอดูดไปแล้วนะครับเหมือนมูฟอยที่กินกับข้าวเหนียวบ้านเราเลยเนาะประเทศที่17นะครับอาหารเช้าในสวีเดนเขาจะกินแพนเค้กสวีเดนที่เรียกว่าแพนกกโกทําจากแป้งนมและไข่ไก่รูปร่างก็จะแบนคล้ายๆกับเค้กทานคู่กับแยมผลไม้ต่างๆดูหูหราแบบนี้เนี่ยคงถูกใจสายหวานเป็นแน่แต่ถ้าเขาไม่กินแนวหวาน,วานๆก็จะมีขนมปังอบต่างๆนะครับอย่างเช่นสวิคลิปเบส สวิดดิชคาราเมลเบรดสวิดดิชไลม์เบรดที่สามารถกินคู่กับชีสและพวกพาร์มาแฮมหรือพวกสโมกแซลมอนได้และเมนูนี้เลยนะครับสำหรับคนที่คิดอะไรไม่ออกนะว่าจะกินอะไรดีมันก็จะกินเหมือนกับซีเรียลนั่นแหละเขาจะเรียกว่ามูสเล่ประเทศที่18นะครับอาหารเช้าในอิร่านชาวอิล่านนิยมทานชาดำรสหวานเขาก็จะมีแผ่นแป้งอิร่านแบบต่างๆด้วยนะที่กินคู่กับเนยน้ำพึง่งน้ำเชื่อมอินทผลัม และผลไม้หรือไม่ก็กินคู่กับถั่วเป็นอาหารเช้าครับแต่ถ้าจะให้กินหนักกว่านั้นนะครับก็จะเป็นแผ่นแป้งที่ฉีกกินคู่กับซุปเนาะจะเป็นสตูแกะหรือไม่ก็จะเป็นชิ้นส่วนแยกขายนะครับเช่นว่าซื้อสตูไปแล้วใช่ไหมเราก็เลือกเนื้อนะครับส่วนต่างๆนะครับอย่างเช่นเนื้อหัวแกะลิ้นแกะสมองแกะอะไรเงี้ยนะครับเอาไปใส่ในซุปสตูซึ่งจะต้มจนเปื่อยแล้วนะแต่พีก็ไม่กล้ากินหรอกนะครับเพราะอย่างเวลาเขาต้มซุปนะเขาก็ใส่ไปทั้งหัวเลยนะครับ ประเทศที่19้นะครับอาหารเช้าของไอซ์แลนด์ที่มีชื่อว่าฮาฟลากเตอร์อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับเอาเป็นว่ามันคือข้าวโอ๊ตต้มที่กินกับน้ําตาลแดงลูกเกดถัว่วหรือว่าผลไม้แม่ดูดีต่อสุขภาพนะเนี่ยแต่พี่ดูแล้วเหมือนกับอาหารเด็กที่เคยกินตอนเล็กๆนะครับเรียกว่าอะไรนะอ๋อซีเรยลกนั่นแหละเห็นไหมครับมันก็เหมือนอยู่นะแต่ของเขาแค่ดูน่ากินกว่าเท่านั้นนาะ ถัดไปประเทศที่20นะครับอาหารเช้าโปรโตุเกสที่นี่เขากินแบบเรียบง่ายดูไม่อือวานะครับจำพวกครัวซองขนมปังแบบต่างๆแล้วก็กาแฟแตม่มีเมนูนึงนะครับเห็นแล้วน่ากินไม่ใช่น้อยมันคือปาสเทลเดนาตาหรือท์ตไข่โปรโตุเกสแต่ว่านะตัวแป้งเขาจะทําคล้ายกับขนมพับและมีไส้เป็นครีมดูน่ากินดีเนาะพี่ว่าก็คงไม่เหมือนกับของร้านลุงหมดที่ขายแกทอดป้านราหรอกเนาะ มาถึงอันดับที่ยีอน,นะครับอาหารเช้าของออสเตรเลียเขาชอบกินเจ้าตัวนี้เลยครับเขาเรียกมันว่าเวเจอไมซ์เอ๊ะไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะเนาะมันก็ประมาณว่าสเปซทาขนมปังนะครับหรือจะกินคู่กับแคคเกอร์ก็ได้มันจะเป็นคล้ายๆเนยสีดําทํามาจากยีสต์ที่ลงเหลือจากการหมักเบียร์นะครับตามที่ข้อมูลบอกมาผสมกับมอล์มันเป็นอาหารเช้าประจําของชาวออซซี่เลยก็ว่าได้รสชาติมันก็จะอ,อกเค็มๆนะครับบางคนบอกว่ามันเหมือนซุปไก่บ้านเรา คือถ้าใครชอบกินก็ชอบไปเลยนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลยแต่จะถูกปากบางชาติก็ได้เนาะซึ่งคนที่ชอบทานนะครับก็แนะนําว่าคนที่กินใหม่ๆเนี่ยควรจะทาบางๆนะครับกินคู่กับเนยทาบนขนมปังปิ้งอะไรเงี้ยครับและกลัวเราไม่ชินกับกลิ่นนะครับก็จะวางอะโวคาโดเพิ่มด้านบนก็ได้นะก็จะอร่อยสุดๆไปเลยล่ะชาวเน็ตบางคนก็บอกว่ารับไม่ได้กับรสชาติของมันอยู่ดีแหละอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของแต่ละคนแล้วลหละครับมาถึงอาหารเช้าประเทศที่22นะครับ ประเทศเดนมาร์กเขากินหลากหลายก็แล้วแต่จะกินเลยกินแบบรวมๆของชาวยุโรปะนะก็จะเป็นขนมปังทาเนยแฮมชีสไข่ต้มหรือจะเป็นการโนล่ากินกับโยเกิร์ตใส่ผลไม้หรือจะเป็นสไตล์อังกฤษเบรกฟาสก็มีนะครับแบบแพนเค้กลาดน้ำเชื่อมก็มาของเดนมาร์กดูแล้วคือเรียนแบบของที่อื่นเขาหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีอาหารเช้าที่เป็นโจ๊กนะครับที่เป็นข้าวโอ๊ตมันใส่อะไรได้เยอะแยะเลยก็แล้วแต่คนจะกินนะครับ อย่างใส่ถัว่วใส่น้ำผึ้งใส่ผลไม้สดหรือผลไม้แห้งเมนูนี้นะครับมันออกเสียงว่าโกล์นะครับในภาษาสวิดิชเนาะเขานิยมทานกันในหน้าหนาวนะถึงประเทศที่23กันแล้วนะครับอาหารเช้าของสกอตแลนด์เขาจัดเต็มกันในมื้อเช้าเลยเนะาะก็จะมีไส้กรอกเบคอนไข่ขนมปังทัติสโกนเป็นขนมปังสโกนมันฝรั่งเห็ดย่างมะเขือเทศย่างถั่วอบขนมปังปิ้งทานเนย และของยอดนิยมนะครับของสกอตแลนด์อย่างแบล็กพุดดิ้งแต่เดียวก่อนมันไม่ใช่พุดดิ้งอย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับมันทำมาจากไขมันที่ได้จากวัวข้าวโอ๊ตเลือดคาบาเลตและผสมคลุกเคล้ากับเครื่องเทศแบบพิเศษนะแม่กินเข้าไปหมดนี่คงจะจุกไปยันเที่ยงแน่ๆแ,แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่อยากกินอะไรเยอะก็นี่เลยครับข้าวโอ๊ตต้มที่หลายคนอาจจะเติมนมผลไม้แห้งและเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงสักนิดนึงแต่เขาบอกกันว่า ถ้าคุณอยู่สกอตแลนด์นานพอแล้วก็อาจจะได้เจอกับเมนูนี้นะครับเรียกว่าคิปเปอร์สที่จะเป็นปลาแฮริงนะครับที่ผ่าแยกตรงกลางตั้งแต่หัวจนจดหางเลยแช่ในน้ําเกลือแล้วนำไปลมควันใช้ฐานไม้คนที่เคยทานบอกว่ามันหอมมันรสชาติยอดเยี่ยมออกมากๆเลยมาต่อกันที่ประเทศยี่บี่นะครับอาหารเช้า,ชาของฟิลิปปินส์ประเทศนี้ก็จะกินข้าวคล้ายๆกับบ้านเราแหละก็จะมีเมนูข้าวหรือเรียกว่าทับซิลองนะครับซึ่งจะทานคู่กับไข่ดาวและเนื้อผัด เมนูนี้ก็น่ากินนะครับเมนูที่เรียกว่าซีนางักนะครับเป็นข้าวผัดกระเทียมฟิลิปปินส์ผสมกับไข่เนื้อสัตว์ถัว่วเอ๊ะดูไปดูมามันก็เหมือนข้าวผัดไข่บ้านเราไล้เนาะเรามาต่อันที่ประเทศที่25นะครับประเทศเวเนซุเอลากับเมนูนี้เลยครับเอมพานาดาภายในจะมีชีสส่วนผสมของเนื้อหรือผักแล้วก็ถัว่วอาลีปาเป็นแพนเค้กแผ่นบางที่ทำมาจากแป้งข้าวโพด แต่เขาไม่ได้กินเปล่าๆเนาะเขาจะกินสอดไส้กับชีสแฮมไก่หรือเนื้อไม่ก็ปลาทวหัวหอมดูไปดูมาก็คล้ายเซมิทเหมือนกันเนาะเพราะอยากกินคู่อะไรก็ใส่ไปเลยอีกเมนูนที่น่าสนใจนะครับก็คือเพอริโก้เวเนโซลาโนหรือเรียกว่าไข่คนนั่นแหละที่มีเครื่องเทศพิเศษนะครับเรียกว่าอ n นเนโตนะครับหรือเมล็ดคำแสดที่กินคู่กับแป้งอาริปานะครับ หรือบางคนก็จะกินคู่กับอะโวคาโดก็ได้เอาละครับเราก็ได้ดูรูปอาหารเช้าเห็นรูปที่น่าทานจากหลากหลายเมนูกันไปแล้วเนาะคราวนี้มาดูอาหารจานพิสดารกันบ้างดีกว่าเนอะซึ่งบางเมนูนะครับบอกได้เลยว่าเพื่อนๆอ,อาจจะเคยผ่านตากันบ้างหรือจะไม่เคยเห็นก็มีนะครับเริ่มมาที่อย่างที่1น,นะครับชีสครับใช่แล้วครับชีสที่ชอบกินนั่นแหละรู้ไหมครับว่าในอิตาลีนะครับเขามีการทําชีสหนอนที่เรียกว่าคาสูมาชู เขาจะทาการผ่าชีสที่ทําจากนมแกะแล้วจากนั้นนะครับก็ปล่อยให้แมลงวันนะครับบินเข้าไปกินชีสพร้อมกับวางไข่จนหนอนแมลงวันนะครับโตแล้วก็กินชีสเป็นอาหารซึ่งเอนไซม์แล้วก็น้าย่อยของหนอนนี่จะไปเล่นกระบวนการหมักทาให้ไขมันในชีสนะครับแตกตัวแล้วก็ชีสนะครับเขาบอกมันจะมีรสชาติละมุนลิ้นขึ้นเนาะแต่ว่าในสาพ EU นะครับได้กําหนดเอาไว้ว่าไม่ให้จําหน่ายกันนะเนาะเพราะาเมนูนี้เรียกอีกชื่อนึงก็คือชีสเน่านั่นแหละมันคงมีปัญหาด้านความปลอดภัยต่อสุขภาพแหละ เขาเลยไม่ให้จําหน่ายกันนะครับถัดมานะครับเมนูที่2ตักแตนทอดอันนี้ไม่ใช่แค่บ้านเรานะครับที่ขายกันเพราะในยูกันด้าน,นะครับก็มีกินเนาะทั้งที่กินเล่นเป็นของว่างหรือกินเป็นกับแกล้มนะครับในยุโรปเขาจะมองว่ามันแปลกะนะซึ่งพี่ก็นึกถึงหนังเรื่องหนึ่งนะครับจูราสิกเวิลด์ใช่ไหมภาคล่าสุดเลยนะครับถ้าตักแตนยักษ์พวกนั้นเนี่ยมาบุกไทยหรือยูกันด้าน,นะครับคงไม่เหลือเป็นแน่ <S <S> <S เมนูถัดมานะครับเมนูที่3ม อาหารที่ใช้ไข่และตัวอ่อนของมดเป็นวัตถุดิบอันนี้ไทยแลนด์แดนสมัยบ้านเราก็กินกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่รู้ไหมว่าเม็กซิโกเองก็กินเหมือนกันนะแถมยังตั้งฉายาให้มันว่าคาวเว่แห่งเทเลซายด้วยแต่ตามข้อมูลบอกว่าเขากินไข่กับตัวอ่อนของมดเวลเวทีนะครับซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่ารสชาติจะเหมือนมดบ้านเราไหมอ่ะเนาะเขาก็มักจะกินคู่กับกัวคาโมเล่ที่วางบนแผ่นแป้งตอร์ติญ่านะครับมาถึงเมนูที่4นะครับก็คือหัวใจงูเห่า ในประเทศเวียดนามนะครับเมนูนี้นะครับเป็นทางเลือกสําหรับผู้ที่ต้องการยาบารุงสมรรถภาพทางเพศเนาะึ่งการกินหัวใจงูเห่านั้นนอกจากจะกินจากแก้วแล้วจากนั้นก็จะกินเลือดและดีงูผสมเหล้าขาวตามเข้าไปส่วนตัวงูนั้นจะนําไปต้มแล้วก็เนื้อนะครับเอาไว้ปรุงอาหารอีกทีหนึง่งอันนี้นะครับในจังหวัดที่พี่อยู่ก็เคยมีเหมือนกันนะร้านขายงูเห่าเลยหละ่ะแล้วก็เคยมีข่าวลือกันว่างูเคยหลุดออกมาด้วยนะสิใ <c oughs> ครไปอยู่ใกล้ๆแถวร้านพวกนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเนอะ ต่อไปนะครับเมนูที่5นั่นก็คือลูกตาและสมองของแกะตัวอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเขากินในสตูกันนะครับเป็นอาหารเช้าเลยทีเดียวสำหรับประเทศอิรานอัฟกานิสถานและอิรักพวกเขาก็ไปต้มทั้งหัวเลยนั่นแหละและเชื่อว่าเมนูนี้นั้นช่วยแก้าการเมาค้างได้ดีเลยทีเดียวนอกจากลูกตาสมองก็ยังมีขายหัวเท้าและก็เครื่องในแกะแยกขายกันด้วยนะครับแล้วก็มาเมนูที่6นะครับ ผีเชื่อว่าถ้าได้ฟังก็ต้องมีร้องยี้กันบ้างแหละนะครับเพราะในไปรูนะครับเขามีเมนูนี้เลยครับน้ำกบปั่นใช่แล้วครับฟังไม่ผิดหรอกนะครับวิธีการทํานะครับกบปั่นก็คือเอากบไปผสมกับไข่ไก่น้าผึ้งแล้วก็เครื่องเทศจากนั้นนะครับก็ปั่นผสมกันกรองเอาเฉพาะน้านะครับแล้วมากินเนาะเมนูนี้นะครับได้รับฉายาว่าเป็นวาก้าแห่งไปรูด้วยอ่ะเนาะเมนูที่7นะครับก็กบอีกแล้วนะมันเป็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ มันคือซาชิมิกบครับแต่ว่านะมันก็ต้องเป็นกบเลี้ยงนะครับซึ่งเขาบอกกันว่าตอนที่จะมาเสิร์ฟนะครับมันยังกระพริบตาได้อยู่เลยเออม,มันก็โหดร้ายไปเนาะเข้าสู่เมนูที่8นะครับหนูดองเล่าในประเทศจีนครับที่เขาดองกันนานถึง1ปีเลยนะโดยหนูที่เขาใช้เนี่ยเ็ต้องเป็นลูกหนูที่เพิ่งเกิดได้2-3วันนะครับเพราะตามข้อมูลบอกว่าเขาใช้กินเป็นยาแผนโบราณ เชื่อกันว่าจะช่วยรักษาโรคหอบหืดและโรคเกี่ยวกับตับได้นะครับต่อไปเมนูที่9เนาะก็เสี่ยงหูดับได้นะครับเพราะเป็นเมนูที่มาจากประเทศเยอรมันครับเรียกว่าเอออ่านว่าอะไรเนี่ยสวายเบลเมิดสวดเหรอของเยอรมันนะครับมันเป็นลาบหมูสไตล์เยอรมันคือเอาง่ายๆเลยใช้หมูดิบนะครับโรยด้วยแล้วก็โรยหัวหอมนะครับวางบนขนมปังคนที่ชอบกินบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยทีเดียวซึ่งเท่ารีรู้นะครับ ากกินหมูดิบนะครับอาจจะเสี่ยงเป็นไข้หูดับซึ่งอาจทาให้ตายได้เลยทีเดียวนะครับและขอปิดท้ายด้วยเมนูสุดท้ายนะครับที่เสี่ยงตายอีกเช่นกันเมนูที่10นั่นคือซุปเลือดดิบครับเป็นของเวียดนามใช้เลือดของเป็ดหรือห่านนะครับมีการนําไปปรุงเป็นซุปต่างๆนะครับโดยมีความเชื่อว่าทั้งคนทําและคนกินจะแข็งแรงฮะคนทําก็แข็งแรงด้วยเหรอซึ่งมันจะเป็นเลือดจากสัตว์ปีกใช่ไหมละครับ มันก็จะเสี่ยงเป็นโรคไข้หวัดนกและโรคอื่นๆอีกมากมายนะครับและที่สําคัญมันก็จะเป็นสาเหตุให้คนกินนะครับไปเกิดใหม่ที่ต่างโลกโดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเคยกินอาหารเช้าของประเทศไหนและถูกอกถูกใจนะครับก็พิมพ์มาบอกกันบ้างได้นาะว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยแบบไหนหรือเพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับเคยกินเมนูพิสดารแบบไหนนะครับก็เข้ามาแชร์กันได้ด้านล่างนะครับเพราะพีก็อยากรู้นะครับว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะแต่ก็ไม่กล้ากินหรอกถ้าเพื่อนคนไหนชอบและอยากติดตามเนื้อหาสาระดีดี ก็ลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันได้ส่วนคลิปหน้าจะมีเนะื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไรผมเองยังบอกไม่ได้เนาะและก่อนจะจากกันนะครับพี่จะบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้นะครับจะมีทําคลิปเป็นช็อตด้วยนะจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับสาระนุก,กรมของโยคนนะัยเนาะและพบกันใหม่สำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปทานข้าวก่อนบ๊ายบายครับ